หนึ่งสัพเพสตาเวลาพยาปรชานิคาสุขิตรนาปริหารันตู2สัพเพปนาเวลาพยาปรชานิคาสุขิตรนาปริหารันตู3สัพเพปบูตาเวลาพยาปรชานิคาสุขิตรนาปริหารันตู4สัพเพปุคลาเวลาอพยาปรชานิคาสุขิตรนาปริหารันตู5สัพเพศอตตาภาวะปริยาปนาเวลาพยาปรชานิคาสุขิตรนาปริหารันตูตีอิเมหีปัญชะฮากาเรหีอนุทิโสพรฒนาเมตตาเจโตวิมุติกัตตามเมหีสัตหะกาเรหีโอทิโสพรฒนาเมตตาเจโตวิมุตีหนึ่งสับพศอิทิโยเวลาพยาปรชา นิคาสุคีตนาบัลลิหารันตุสองสัพเพปุริสตาเวลาพะยาบัชานิคาสุคีตนาบัลลิหารันตุสามสัพเพอริยาเวลาพะยาบัชานิคาสุคีตนาบัลลิหารันตุสี่สัพเพอนาริยาเวลาพะยาบัชานิคาสุคีตนาบัลลิหารันตุห้าสัพเพเทวาเวลาพะยาบัชานิคาสุคีตนาบัลลิหารันตุหกสัพเพปุริสตาเวลาพะยาบัชานิคาสุคีตนาบัลลิหารันตุเจสัพเพวินิปาติกาเวลาพะยาบัชานิคาสุคีตนาบัลลิหารันตุที อิสาตหากาเรหิโอทิโสปรณาเมตตาเจโตวิมุตติกัตเตเมหิทิสาหากาเรหิทิสาปรณาเมตตาเจโตวิมุตติหนึ่งสัพเพปุริติมาญาติทิสายยะสัตตาเวลาพยาปัญานิคาสุขีตัณพิหารันตุสองสัพเพปัชิมาญาติทิสายยะสัตตาเวลาพยาปัญานิคาสุขีตัณพิหารันตุสามสัพเพอุตรายญาทิสายยะสัตตาเวลาพยาปัญานิคาสุขีตัณพิหารันตุสี่สัพเพทักขินายญาิทิสัยยะสัตตาเวลาพยาปัญานิคาสุขีตัณพิหารันตุ ๕สเปเย์บุรติมายานิสายาสตาเวลาพยาบชาณิคาสุกิตระนามบริหารันตุว๖สเปเยปบาชิมายานิสายาสตาเวลาพยาบชาณิคาสุกิตระนามบริหารันตุเจสเปเยอุตตรายานิสายาสตาเวลาพยาบชาณิคาสุกิตระนามบริหารันตัว๘สเปเยทักขินายานิสายาสตาเวลาพยาบชาณิคาสุกิตระนามบริหารันตัว๙สเปเย์เหติมายาทิสายาสตาเวลาพยาบชาณิคาสุกิตระนามบริหารันตัว๑๐สเปรยปริมายาทิสายา เวลาพยาบาชานิกาสุกิตนาปริหารันตัวสัพเพยรัิมายะทิสายาปนาเวลาพยาปาชานิกาสุกิตะนาปริหารันตัวสองสัพเพยัชิมายะทิสายาปนาเวลาพยาบาลชานิกาสุกิตนาปริหารันตัว สัเพท่าขินายาทิสายาปนาเวลาพยาปัญชานิาสุกิตนาปลิหารันตุห้าสัพเพบรัติมายานทิศายาปนาเวลาพยาปัญชานิาสุกิตนาปลิหารันตุหกสัเพวชิมายาณทิศายาปนาเวลาพยาปัญชานิาสุกิตนาปลิหารันตุเจสัเพอุตรรายานทิศายาปนาเวลาพยาปัญชานิาสุกิตนาปลิหารันตุแปดสัเพท่กินายาทิสายาปนาเวลาพยาปัญชานิาสุกิตนาปลิหารันตุเก้าสัพเพเหติมายญาทิสายาปนาเวลาพยาปัญชานิาสุกิตนาปลิหารันตุสิบสัพเวลา พยาบาทชาณิกาสุขิตัณห์ริหารันตุหนึ่งสัพเพยบรัติมายาทิสายาพูตาเวลาพยาบาทชาณิกาสุขิตัณห์ริหารันตุสองสัพเพปวชิมายาทิสายาพูตาเวลาพยาบาทชาณิกาสุขิตัณห์ริหารันตุสองสัพเพยตรายาทิสายาพูตาเวลาพยาบาทชาณิกาสุขิตัณห์ริหารันตุสี่สัพเพยท้าขินายาทิสายาพูตาเวลาพยาบาทชาณิกาสุขิตัณห์ริหารันตุห้าสัพเพปบรัติมายาอนุทิสายาพูตาเวลาพยาบาทชาณิกาสุขิตัณห์ริหารันตุหกสัพเพปชิมายาาทิสยวั สัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาเวลาพะยาปัชาณิคาสุขีตะนัปบริหารันตุแปดสัพเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาเวลาพะยาปัชาณิคาสุขีตะนัปบริหารันตุเก้าสัพเพเหตุไม่ยะทิสายะภูตาเวลาพะยาปัชาณิคาสุขีตะนัปบริหารันตุสี่สัพเพปริมายะทิสายะภูตาเวลาพะยาปัชาณิคาสุขีตะนัปบริหารันตุหนึ่งสัพเพปุรสิมายะทิสายะปุขลาเวลาพะยาปัชาณิคาสุขีตะนัปบริหารันตุสองสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปปุุคลลาาาาาเวพยชิิสขตนัต ทิสายาปุคาลาเวลาพยาบัญชาอนิคาสุขีตนาปบริหารันตูสีสัพเพท่าขณายาทิสายาปุคาลาเวลาพยาบัญชานิคาสุขีตนาปบริหารันตูสี่สเปย์บุรัติมายาอนุทิสายาปุคาลาเวลาพยาบัญชานิคาสุขีตนาปบริหารันตูห้าสเปย์บุรัิมายาอนุทิสายาสัตตา สัพเพทักิีนายาทิสายาปุคลาเวลาพยาบัชานิคาสุขีตนังปำริหารันตุดาสัพเพเหตุทีมายาทิสายาปุคลาเวลาพยาบัชานิคาสุขีตนังปำริหารันตุสิบสัพเพปผลิมายาทิสายาปุคลาเวลาพยาบัชานิคาสุขีตนังปำริหารันตุหนึ่งสัพเพปรติมายาทิสายาอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาพยาบัชานิคาสุขีตนังปำริหารันตุสองสัพเพยปฏิมายาทิสายาอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาพยาบัชานิคาสุขีตนังปำริหารันตุสามสัพเพอัตตาย ทซยาอัตตาเพาว่าปริยาบนาเวลาพรยาปัชานิคาสุขตนัปบริหารันตุทีสเพทัคินายาที่ยาอัตตาเาว่าปริยาบรนาเวลาพรยาปัชานิกาสุขตนัปริหารันตุห่างสเพุริมายาทยาอัตตาเพาว่าปริยาบนาเวลาพรยาปัชานิกาสุขีตนัปริหารันตุหสเพปบชิมายาทยาอัตตาเาว่าปริยาบนาเวลาพระยาปัญานิกาสุขีตนั่ริหารรันตุเจสัเพอุตรายาอนุที่ยาอัตตาเพราะว่าปริยาบรราเวลาพระยาบัญชาิาสุขี นปาบริหารันตัวสองสภาเหตุที่มายีทิสายะอัตภาพวะปริยาบรรณาเวลาพะยาปัญชานิคาสุกิตนปบริหารันตุทิวสามสภาปริมายีทิสายะอัตภาพวะปริยาบรรณาเวลาพะยาปัญชานิคาสุกิตนปบริหารัวหนึ่งสภาปรัชญาทมายีทิสายะมอทิโยเวลาพะยาปัญชานิคาสุกิตนปบริหารตัวสองสภาปชิมายีทิสายะอิทิโยเวลาพะยาปัญชานิคาสุกิตนปบริหารตัวสามสภาอุตตรายาทิสายะอิทิโยเวลาพะยาปัญชานิคาสุกิตนปบริหารตัวสี่สภาทักษิณายาทิ่สยามอธิโยเวลาพะยาบัญชานิกาสุกีตนาริหารตั สภาปัชิมายาทีสายยาอิทิโยเวลาพยาปัญชานิคาสุคีตนาบปริหารันตุเจสภาอุตรายาทีสายยาอิทิโยเวลาพยาปัญชานิคาสุคีตนาบปริหารันตุแปสภาทักขินายาทีสายยาอิทิโยเวลาพยาปัญชานิคาสุคีตนาบปริหารันตุเก้าสภาเหตุทีมายาทิสายยาอิทิโยเวลาพยาปัญชานิคาสุคีตนาบปริหารันตุสิสภาปริมายาทิสายยาอิทิโยเวลาพยาปัญชานิคาสุคีตนาบปริหารันตุหนึ่งสภาประธิมายาทิสายยาปุริสาเวลาพยาปัญชานิคาสุคีตนาบปริหารันตุสองสภาบัชิมายาท ตนาปริหารันตุสามสัพเพยุตรายที่สายยาปริสาเวลาพยาบชานิคาสุขิตนาปริหารัตัสี่สัพเพยถ้นายทสายปริสาเวลาราพยาบชานิคาสุขิตนาปริหารัตัวหาสัพเพวะเมายาทิ่สัยยาปริสาเวลาพยาบัญชานิคาสุขีตนาปริหารันตัวหกสัพเพวชิมายาอนุสายยาปริสาเวลาพยาบชานิคาสุขิตวนาปริหารัตัเจ็ดสัพเพยุตรายนิสยปริสาเวลารพยาบชานิคาสุขีตนาปริหารันตัวแปดสัพ เาสับเพเหตุที่มายาที่สายาปุริสาเวลาพรยาประชานิคาสุกิตตนาปริหารันตัวสิบสับเพ อุปริมายาทิศายาปุริสาเวลาพยาปัญชานิคาสุขีตนณหาบริหารรัตตุหนึ่งสัพเพปุริติมายาทิศายาอริยาเวลาพระยาปัญชานิคาสุขีตนณหาบริหารรัตตุสองสัพเพปัชิมายาทิศายาอริยาเวลาพยาปัญชานิคาสุขีตนณหาบริหารรัตตุสามสัพเพอตรายาทิศายาอริยาเวลาพยาปัญชานิคาสุขีตนณหาบริหารรัตตุสี่สัพเพทักขินายาทิศายาอริยาเวลาพระยาปัญชานิคารสุขีตัณหาบริหารรัตตุห้าสัพเพปุริติมายาทิศายาอริยาเวลาพยระยาปัญชานิคารส เจสเปตรายานิสายาริยาเวลาพยาบชาณิคาสุขีตนาบริหารันตุวดสเปทักินายานทิสายาลิยาเวลาพยาปชาณิคาสุขีตนาบริหารันตสสเปกริมายาทิสายาริยาเวลาพะยาปชาณิกาสุขีตนาบริหารันตัวท่สเกพริมายาทิศายาริยาเวลาพระยาัชาณิารสุขีตนาริหารันตุสองสเปฏิมายาทิสายาริยาเวลาพยาปชาณิคาสุขีตนา รตูสามสัพเพตรายาทิสายานาริยาเวลาพยาบัญชานิคาสุขีตนนำบริหารันตุสีสัพเพทักขินายยะทิสายานาริยาเวลาพยาบัญชานิคาสุขีตนนำบริหารันตุห้าสัพเพยปฏิมายะอนุทิสายานาริยาเวลาพยาบัญชานิคาสุขีตนนำบริหารันตุหกสัพเพยปฏิมายะอนุทิสายานาริยาเวลาพยาบัญชานิคาสุขีตนนำบริหารันตุเจสัพเพตรายาอนุทิสายานาริยาเวลาพยาบัญชานิคาสุขีตนนำบริหารันตุแปดสัพเพทักขินายยะอนุทิสายานาริยาเวลาพยาบัญชานิคารันตุสัพพเเหตุ I'm อนาริยาเวลาพยาปาลชานิคาสุขีตะนาบปริหารันตุวสิบสัพเพลปริมายาทิสายาอนาริยาเวลาพยาปาลชานิคาสุขีตะนาบปริหารันตุวหนึ่งสัพเพลวติมายาทิสายาเทวาเวลาพยาปาลชานิคาสุขีตะนาบปริหารันตุวสองสัพเพวัชิมายาทิสายาเทวาเวลาพยาปาลชานิคาสุขีตะนาบปริหารันตุวสาสัพเพลตรายาทิสายาเทวาเวลาพยาปาลชานิคาสุขีตะนาบปริหารันตุวสีสัพเพลท่าขีนายาทิสายาเทวาเวลาพยาบาลชานิคา สุขีตนาปริหารันตุโอสะเพปชิมายานทิสายาเทวาเวลาพยาปชาณิคาสุขีตนาปริหารนันตุ เศษสเพตระลายานุสายาเทวาเวลาพรยาประชานิคาสุขีตนำบริหารันตุแปดสเพทตัินายะอนุทิสายาเทวาเวลาพรยาประชานิคาสุขีตนำบริหารันตุเก้าสเพรเหติมายาทิสายาเทวาเวลาพรยาประชานิคาสุขีตนำบริหารันตุสิบสเพปริมายาทิสายาเทวาเวลาพรยาประชานิคาสุขีตนำบริหารันตุหนึ่งสเปรบุรษที่ยาทิสายานุสาเวลาพรยาประชานิคาสุขีตนำบริหารันตูสองสเปรชิมายาทิสายานุสาเวลาพรยาประชานิคาสุขีตนำบริหารันตูสองสเพตระลายมนุสาเวลาพยาประชาเิคาสุข สเพทักินายะทิสายามนุสสาเวลาพยาปชาณิคาสุขีตนะผลิหาันตัวห้าสัพเพปฏิมาายา เวลาพยายามปัญหากาสุขีต่นำพลังงานตุวเข้าสเปรย์ที่มายากทีสายยาวินิปาติกาเวลาพยายามปัญหากาสุขีต่นำพลังงานตัวสีสเปรยออกไปมายากทีสายยาวินิปาติกาเวลาพยายามปัญหากาสุขีต่นำพลังงานตุตีอิเมหิมะท่าสถานการเรียนที่ซาพระนามีตาเจโตวิมุติสเพรยสังสาตานาปีละนังวัเชตวาอาปีระนายะอุปาคาต่าวัเชตวาอนุปาคาเตนะสันตาปังวัเชตวาสันตาเปนะปริยาทานัง วัเชตวาอาปาริยาธาเนนะววิเหสังวัเชตวาอาวิเหสายาสเพสตาอาเวริโนโหตุมาวาริโนสุขีโนโหตุมาทุขีโนสุขีตาตาโหตุมาทุขีตาตาอิเมหิอัตหาการหิสะพังสตาเมตายาติเมตตาตังธรรมังเจตายาตีตีเจโตสะพายาปาทยปาริยุ ทาเนหิมุจจาตีติวิมุติเมตตาจาเจโตวิมุติจาติเมตตาเจโตวิมุติเมตตาพรรมะวิหารภาวนาเนธิตากาเทวตาอุโยชนคาถาทุกขัปตาจะนิทุกขาพยาปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาหตุสาภะเปปีปานิโนเอตา วาตาจะอัมเหหิซ้ำาวังปุญญาสัมปะทางสัพเพเทวานุโมทันตุสาภพาสัมปาติทิยาสถานธาทานตุสาทายาสีลังราคันตุสาวพาทาภาวานาพิราตาทนตุ ฉันตุเทวตาค่ตาหนึ่งสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอาหันตานันจะติชินนั้นละครพันธมิสัพปโซสองสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอาหันตานันจะติชินนั้นละครพันธมิสัพปโซสามสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอาหันตานันจะติชินนั้นละครพันธมิสัพปโซสี่สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอาหันตานันจะติชินนั้นละครพันธมิสัพปโสห้าสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอาหันตานันจะติชินนรั้ หกสัพเพพุธาภรปตาปัจเจกานั่จะยังพระละอาหัรตานั่งจะติเห็นนั่นละค้างไปทำวิสปัพโสเจ็สัพเพพบุธาภรปตาปัจเจกานั่จะยังพระละอาหัรตานั่งจะติเห็นนั่ะคงปทวิสัพโสเจสเพพุธาภรปตาปัจเจกานัจะยังพระลาหัตานังจะติเห็นนั่ะคงปทำวิสัพโสสเพพุธาภรปตาปัจเจกานัจะยังพระลาหันตานัจะติเห็นนั่นละค้งไปทำวิสัพโส่เสัพเพพุธาภรปตาปัจเจกานั่จะยังพระละอาหารตานังจะตีเห และน,นิสงแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบวสวดมรภสูตรพระปลิตรและคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพาเจ้าขอให้คนจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพาเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวายเทพเทวดาทั้งหลายบดอนุโมทนาในการสวดสาทยายมณและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วบดอำนวยพรให้แก่ข้าพาเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอด,ยอด,ยอด,ยอดเศรษฐีและยอดเศรษฐีเดินไหวครูหอกแปรตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสี่สร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปลิตรจงสำเร็จศักดิ์ปรเ